ตัวอย่างที่ 1 เน้นความสงสัยเศร้า เกิดอะไรขึ้นเมื่อช้างป่าตัวใหญ่ดื่มเหล้าจนเมามาย และความผิดพลาดของพระสงฆ์นำไปสู่เรื่องราวที่คาดไม่ถึงได้อย่างไร ตัวอย่างที่ 2 เน้นความน่าตกใจเศร้า ช้างเมาสุรากับพระสงฆ์สองสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีวันมาบรรจบกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นจะทำให้คุณต้องตกตะลึง ตัวอย่างที่ 3 เน้นความอยากรู้อยากเห็นเศร้า คุณเคยเห็นช้างเมาไหม และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระสงฆ์ทำบางสิ่งผิดพลาดจนต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ร่างยักษ์ย้ายที่กำลังควบคุมสติไม่ได้ เตรียมพบกับเรื่องราวสุดเข้มข้นที่จะทำให้คุณหยุดดูไม่ได้ ตัวอย่างที่ 4 สั้นและกระชับเศร้า ช้างขี้เมาพระสงฆ์ผู้พลาดพลั้ง เรื่องราวสุดปั่นป่วนที่ห้ามพลาด ตัวอย่างที่ 5 เน้นปริศนาเศร้า ในป่าลึกความเมามายนำมาซึ่งความวุ่นวายและความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของนักบวชจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้อย่างไร ติดตามชม คุณสามารถเลือกคำโปรยที่คิดว่าเหมาะสมกับสไตล์และเนื้อหาของวิดีโอของคุณมากที่สุดครับ ช้างป่าเดินโซเซ มันดื่มน้ำจากบ่อหมัก กลิ่นแรงคลุ้งในอากาศ พระสงฆ์นั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ เสียงใบไม้ไหวแว่วมา ความเงียบสงบปกคลุม จู่ๆเสียงกิ่งไม้หักดังสนั่น ช้างตัวใหญ่ปรากฏร่าง ดวงตาสีแดงก่ำ มันใช้งวงฟาดงวง เสียงร้องคำรามก้องป่า พระสงฆ์ลืมตาขึ้นช้าๆ ความตกใจแล่นริ้วเข้าสู่หัวใจ ช้างเมาสุราเดินตรงมา งาแหลมชี้ตรงมาที่ท่าน ท่านไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อน กลิ่นสาบและกลิ่นเหล้าแรงขึ้น ช้างหยุดอยู่ตรงหน้า ลมหายใจร้อนรดศีรษะท่าน ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่น่าอึดอัด ช้างยกเท้าหน้าขึ้น พระสงฆ์หลับตาปี ท่านคิดว่าชีวิตกำลังจะดับลง แต่เท้าช้างกลับวางลงข้างๆตัวท่าน จากนั้นช้างก็ทรุดตัวลงนอน เสียงครอกฟีดังสนั่นป่า พระสงฆ์ค่อยๆลืมตา ท่านเห็นช้างหลับไม่ได้สติ ความโล่งใจค่อยๆท่วมท้น แต่วินาทีนั้นเอง ท่านสังเกตเห็นบางสิ่งผิดปกติ ที่งวงของช้าง มีผ้าจีวรสีเหลืองคุ้นตา เป็นจีวรของท่านเอง ท่านจำได้ว่าวางไว้บนโขดหินเมื่อครู่ ความจริงปรากฏขึ้นในใจ ท่านทำจีวรหล่น ช้างคงคิดว่าเป็นอาหาร และกลืนมันลงไป ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามา พระสงฆ์ได้แต่ถอนหายใจ ความผิดพลาดเล็กน้อย นำมาซึ่งความตื่นตระหนกครั้งใหญ่ ความเงียบสงบกลับคืนมา แต่ในใจพระสงฆ์กลับว้าวุ่น ท่านมองช้างที่นอนหลับไม่รู้เรื่อง ความรู้สึกผิดค่อยๆก่อตัว มันไม่ใช่ความผิดของช้าง มันเป็นความประมาทของท่านเอง ท่านไม่ควรวางจีวรไว้ใกล้บ่อหมัก กลิ่นของมันอาจดึงดูดช้าง โดยเฉพาะช้างที่กำลังมึนเมา ท่านลุกขึ้นอย่างช้าๆ เดินเข้าไปใกล้ช้างมากขึ้น ร่างใหญ่โตของมันน่าเกรงขาม แม้ในยามหลับไหล ขนสีเทาหยาบกระด้าง มีรอยเปื้อนดินโคลน ลมหายใจของมันยังคงมีกลิ่นเหล้า ท่านสังเกตที่งวงของมันอีกครั้ง ปลายงวงมีรอยยับย่น เหมือนกำลังขยำบางสิ่ง ใจท่านยิ่งกระวนกระวาย จะเกิดอะไรขึ้นกับช้างตัวนี้ ถ้ามันไม่สบาย ใครจะช่วยมันได้ ท่านเป็นเพียงพระสงฆ์รูปหนึ่ง ไม่มีกำลังมากพอจะเคลื่อนย้ายมัน หรือให้การรักษา แสงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง บ่งบอกถึงรุ่งเช้าที่กำลังมาเยือน เสียงนกร้องเริ่มดังแว่วมา ความเงียบเมื่อคืนเริ่มจางหาย แต่ความกังวลในใจท่านยังคงอยู่ ท่านตัดสินใจนั่งลงข้างๆช้าง รอจนกว่ามันจะตื่น ท่านภาวนาในใจ ขอให้ช้างปลอดภัย ขอให้มันไม่ได้รับอันตรายจากจีวร เวลาผ่านไปช้าๆ พระสงฆ์นั่งเฝ้ามองช้างอย่างใจจดใจจ่อ ความเหนื่อยล้าเริ่มเข้ามาครอบงำ แต่ท่านไม่อาจละสายตาไปจากมัน ในที่สุด เปลือกตาของช้างก็เริ่มกระพริบ มันขยับตัวเล็กน้อย แล้วค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาสีแดงก่ำยังคงปรากฏ แต่มันดูสดใสขึ้นเล็กน้อย ช้างมองไปรอบๆอย่างงุนงง แล้วสายตาของมันก็มาหยุดอยู่ที่พระสงฆ์ มันจ้องมองท่านด้วยความสงสัย พระสงฆ์นั่งนิ่ง รอคอยปฏิกิริยาของมัน ช้างพยายามลุกขึ้น แต่ดูเหมือนมันจะไม่มีแรง มันส่งเสียงร้องเบาๆในลำคอ เหมือนกำลังเจ็บปวด พระสงฆ์รู้สึกใจหาย มันคงไม่สบายจริงๆ ท่านตัดสินใจลุกขึ้นอีกครั้ง เดินเข้าไปใกล้หัวของช้าง ท่านเอามือลูบที่งวงของมันเบาๆ ช้างสะดุ้งเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แสดงท่าทีขัดขืน ท่านค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะเจ้าเพื่อนยาก ข้าขอโทษสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ช้างยังคงจ้องมองท่าน เหมือนพยายามทำความเข้าใจ จากนั้นมันก็ไอออกมา เสียงไอแหบแห้งและทรมาน พระสงฆ์ยิ่งรู้สึกกังวลมากขึ้น ท่านรู้ว่าต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ท่านไม่รู้จะช่วยมันได้อย่างไร ในขณะนั้นเอง ท่านก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าหลายคู่ พร้อมกับเสียงพูดคุยว่ามา ท่านหันไปมองตามเสียง เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังเดินมา พวกเขาคงมาตามหาช้าง เพราะมันหายไปจากฝูงตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อชาวบ้านเห็นช้างนอนอยู่ข้างๆพระสงฆ์ พวกเขาก็รีบวิ่งเข้ามาด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นกับมัน ท่านพระคุณเจ้า ชายคนหนึ่งถามด้วยความร้อนรน พระสงฆ์เล่าเรื่องทั้งหมดให้พวกเขาฟัง ตั้งแต่ช้างดื่มน้ำหมัก จนถึงเรื่องที่มันกลืนจีวรของท่าน ชาวบ้านฟังด้วยความตกตะลึง พวกเขาไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมด ชายชราคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนจะเป็นผู้นำ เดินเข้ามาใกล้ช้าง เขาลูบหัวของมันเบาๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าใจ มันคงไม่สบายมาก เราต้องช่วยมัน ชาวบ้านเริ่มปรึกษาหารือกัน ว่าจะทำอย่างไรเพื่อช่วยช้าง บางคนเสนอให้ตามหมอช้าง บางคนเสนอให้เอาน้ำมาให้มันกิน พระสงฆ์นั่งมองพวกเขาด้วยความหวัง ท่านหวังว่าพวกเขาจะช่วยช้างได้ ในที่สุดพวกเขาก็ตัดสินใจ จะไปตามหมอช้างที่หมู่บ้านใกล้เคียง ส่วนคนที่เหลือจะช่วยกันดูแลช้าง พวกเขาช่วยกันพยุงให้ช้างลุกขึ้น แต่มันก็ยังคงอ่อนแรง พวกเขาจึงตัดสินใจ จะช่วยกันประคองมันกลับหมู่บ้าน พระสงฆ์ช่วยพวกเขาอย่างเต็มที่ ท่านรู้สึกขอบคุณชาวบ้าน ที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ในขณะที่พวกเขากำลังพาช้างกลับ ท่านสังเกตเห็นบางสิ่งบนพื้น มันคือเศษผ้าสีเหลือง เป็นส่วนหนึ่งของจีวรของท่าน ที่ช้างไอออกมา ท่านหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความรู้สึกผิด อย่างน้อยช้างก็ยังสามารถขับออกมาได้บ้าง แต่ท่านก็ยังคงกังวล ว่ามันจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน เมื่อไปถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านช่วยกันนำช้างไปพักผ่อน พวกเขาเอาน้ำและอาหารมาให้มัน แต่ช้างก็ยังคงซึมเศร้าและไม่กินอาหาร ไม่นานหมอช้างก็เดินทางมาถึง เขาตรวจอาการของช้างอย่างละเอียด แล้วก็ส่ายหน้าด้วยความกังวล อาการของมันไม่ค่อยดีนัก การกลืนผ้าเข้าไปอาจทำให้เกิดปัญหาในท้อง เราต้องให้ยามัน หมอช้างเริ่มปรุงยา จากสมุนไพรต่างๆและป้อนให้ช้างกิน พระสงฆ์และชาวบ้านช่วยกันดูแลช้างอย่างใกล้ชิด พวกเขาสวดภาวนาขอให้มันหายป่วย เวลาผ่านไปหลายวัน อาการของช้างก็ยังทรงๆทรุดๆ พระสงฆ์รู้สึกกระวนกระวายใจเป็นอย่างมาก ท่านเฝ้าภาวนาทุกวัน ขอให้ช้างปลอดภัย ในที่สุด ด้วยความดูแลเอาใจใส่ของทุกคน และด้วยยาของหมอช้าง อาการของช้างก็เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด มันเริ่มกินอาหารได้ และกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวบ้านต่างก็ดีใจเป็นอย่างมาก พระสงฆ์เองก็รู้สึกโล่งใจ ท่านเดินเข้าไปหาช้าง ลูบหัวของมันด้วยความรัก ขอบคุณเจ้ามากนะ เจ้าเพื่อนยาก ข้าจะไม่ประมาทอีกแล้ว ช้างใช้งวงคลอเคลียท่านเบาๆ เหมือนรับรู้ความรู้สึกของท่าน ตั้งแต่นั้นมา พระสงฆ์ก็ระมัดระวังมากขึ้น ในการวางสิ่งของต่างๆ ท่านไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก และท่านก็ตระหนักได้ว่า ความผิดพลาดเล็กน้อยของเรา อาจนำมาซึ่งผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อผู้อื่น รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย เรื่องราวของช้างเมาสุรา และการผิดพลาดของพระสงฆ์กลายเป็นเรื่องเล่าขานในหมู่บ้าน เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของความไม่ประมาท และความเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลก พระสงฆ์ยังคงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และท่านไม่เคยลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตของท่าน ที่เตือนให้ท่านมีสติอยู่เสมอ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ตาม และให้มีความเมตตา ต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ รวมถึงช้างป่าตัวนั้นด้วย ที่ท่านยังคงแอบไปเยี่ยมเยียนอยู่เสมอ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสบายดี พระสงฆ์ยังคงจำภาพช้างตัวนั้นได้ดี ดวงตาที่เต็มไปด้วยความงุนงง และเสียงร้องที่แฝงไปด้วยความเจ็บปวด มันเป็นเครื่องเตือนใจ ถึงความอ่อนแอของสรรพสัตว์ และความรับผิดชอบที่มนุษย์มีต่อพวกมัน หลังจากเหตุการณ์นั้น พระสงฆ์เริ่มศึกษาเกี่ยวกับช้างมากขึ้น ท่านสอบถามชาวบ้าน เกี่ยวกับพฤติกรรมและนิสัยของช้างป่า ท่านเรียนรู้ว่าช้างเป็นสัตว์ที่ฉลาดและมีความผูกพัน พวกมันอยู่รวมกันเป็นครอบครัวใหญ่ และมีความทรงจำที่เป็นเลิศ ท่านยังเรียนรู้ถึงภัยคุกคามที่ช้างป่าต้องเผชิญ จากการบุกรุกพื้นที่ป่า และการล่าเพื่อเอางา ความรู้เหล่านี้ทำให้ท่านรู้สึกเห็นใจช้างมากยิ่งขึ้น ท่านเริ่มเทศนาให้กับชาวบ้าน เกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ป่า และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับสัตว์ป่า ชาวบ้านต่างก็รับฟังด้วยความตั้งใจ หลายคนเริ่มตระหนักถึงผลกระทบ ของการกระทำของพวกเขาต่อธรรมชาติ พวกเขาเริ่มหันมาให้ความร่วมมือ ในการดูแลรักษาป่า และป้องกันช้างจากการถูกล่า พระสงฆ์ยังได้ริเริ่มโครงการเล็กๆ เพื่อช่วยเหลือช้างที่ได้รับบาดเจ็บ หรือพลัดหลงจากฝูง ท่านรวบรวมเงินบริจาคจากชาวบ้าน เพื่อจัดซื้อยาและอาหาร สำหรับช้างที่ต้องการความช่วยเหลือ ท่านมักจะเดินทางเข้าไปในป่า พร้อมกับชาวบ้านบางคอง เพื่อดูแลและให้กำลังใจช้างเหล่านั้น ความเมตตาและความเสียสละของพระสงฆ์เป็นที่เลื่องลือไปทั่วทั้งอำเภอ ผู้คนต่างก็เคารพและศรัทธาในตัวท่าน และให้ความร่วมมือกับโครงการของท่านเป็นอย่างดี แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปี เหตุการณ์ที่ช้างเมาสุรา ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของพระสงฆ์และเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านทำความดีต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ท่านเชื่อว่าการช่วยเหลือสัตว์ ก็คือการช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลก และเป็นการสร้างความสงบสุขให้กับสังคม วันหนึ่ง ขณะที่พระสงฆ์กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ ท่านก็ได้ยินเสียงร้องของช้างดังมาจากนอกวัด เสียงร้องนั้นดังและโหยหวน แฝงไปด้วยความเจ็บปวด ท่านรีบลุกขึ้นจากอาสนะ และเดินออกไปดู ภาพที่ท่านเห็นทำให้ใจท่านแทบสลาย ช้างตัวใหญ่ที่ท่านเคยช่วยไว้กำลังยืนอยู่ตรงหน้าวัด มันมีบาดแผลฉกรรจ์ที่ขา และงาข้างหนึ่งก็หัก เลือดไหลซึมออกมาจากบาดแผล ดูเหมือนมันจะได้รับบาดเจ็บสาหัส พระสงฆ์รีบเข้าไปดูอาการของช้าง ท่านใช้ผ้าสะอาดซับเลือด และพยายามปลอบโยนมัน ช้างร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความทรมาน ท่านรู้ว่าต้องรีบช่วยเหลือมัน ท่านจึงเรียกชาวบ้านให้มาช่วยกัน พวกเขาช่วยกันประคองช้าง เข้าไปในบริเวณวัด แล้วรีบไปตามหมอช้างมา หมอช้างตรวจดูอาการของช้างอย่างละเอียด แล้วก็บอกว่าอาการของมันหนักมาก มันอาจถูกกับดักของพรานป่า หรืออาจต่อสู้กับช้างตัวอื่น เขาพยายามรักษาบาดแผล และให้ยาบรรเทาอาการปวด แต่ช้างก็ยังคงอ่อนแรง และไม่ยอมกินอาหาร พระสงฆ์และชาวบ้านช่วยกันดูแลช้างอย่างใกล้ชิด พวกเขาผลัดกันเฝ้าดูแลมันทั้งวันทั้งคืน หวังว่ามันจะสามารถผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ แต่ถึงกระนั้น อาการของช้างก็ยังไม่ดีขึ้น มันเริ่มอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และในที่สุด มันก็จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางความเศร้าโศกของทุกคน พระสงฆ์รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ท่านผูกพันกับช้างตัวนี้ ตั้งแต่ครั้งที่มันเมาสุรา ท่านเคยช่วยชีวิตมันไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถรักษามันไว้ได้ การจากไปของช้าง ทำให้ท่านรู้สึกถึงความสูญเสีย และความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านจัดพิธีศพให้กับช้าง ตามประเพณี ชาวบ้านต่างก็มาร่วมงานด้วยความอาลัย พวกเขาช่วยกันสร้างอนุสรณ์เล็กๆ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงช้างตัวนั้น หลังจากนั้น พระสงฆ์ก็ยังคงทำงานเพื่ออนุรักษ์ช้างป่าต่อไป ท่านรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงคุณค่าของช้าง และร่วมกันปกป้องพวกมันจากภัยอันตรายต่างๆ ท่านเชื่อว่าแม้ช้างตัวนั้นจะจากไปแล้ว แต่ความทรงจำและความดีของมัน จะยังคงอยู่ในใจของทุกคนตลอดไป และจะเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาสานต่อ ความตั้งใจในการอนุรักษ์สัตว์ป่า ให้คงอยู่คู่กับผืนป่าแห่งนี้ตลอดไป พระสงฆ์ยังคงนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นเดิม ที่ท่านเคยพบกับช้างเมาสุราในครั้งนั้น ความเงียบสงบยังคงปกคลุม แต่ในใจของท่านกลับเต็มไปด้วยความสงบ ท่านได้เรียนรู้มากมายจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เรียนรู้ถึงความเมตตา ความรับผิดชอบ และความไม่แน่นอนของชีวิต ท่านมองไปยังอนุสรณ์เล็กๆของช้าง ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากวัด รอยยิ้มเล็กน้อยปรากฏบนใบหน้าของท่าน ท่านรู้ว่าช้างตัวนั้น คงจะอยู่ในที่ที่ดีแล้ว และท่านจะยังคงทำหน้าที่ของท่านต่อไป ในการดูแลรักษาผืนป่า และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ตราบเท่าที่ท่านยังมีลมหายใจ เรื่องราวของพระสงฆ์กับช้าง ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันมา เป็นตำนานแห่งความเมตตา และความผูกพันระหว่างมนุษย์กับสัตว์ ในดินแดนอันสงบสุขแห่งนี้ ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เสียงใบไม้ไหวแว่วมา คล้ายเสียงกระซิบของธรรมชาติ เตือนใจให้เราไม่ประมาท และดำรงชีวิตด้วยความเมตตา ต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ และเรื่องราวนี้ ก็ยังคงดำเนินต่อไป ตราบเท่าที่ยังมีช้างป่า และยังมีพระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ในผืนแผ่นดินไทยแห่งนี้ ณ ที่แห่งนี้ เรื่องราวของความผิดพลาด และความเมตตา จะยังคงถูกจดจำ และเล่าขานต่อไป ชั่วนิจนิรันดร์ และแล้ว เรื่องราวอันแสนประทับใจนี้ ก็ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปในท้องถิ่น จากรุ่นสู่รุ่น เป็นเครื่องเตือนใจถึงความสำคัญของสติ ความเมตตา และความรับผิดชอบ ที่เรามีต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้ พระสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตา ยังคงดำรงตนอยู่ในร่มกาสาวพัส เป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้าน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงาม ท่านยังคงดูแลผืนป่า และให้ความช่วยเหลือสัตว์น้อยใหญ่ ตราบจนวาระสุดท้ายของชีวิต อนุสรณ์ของช้างผู้โชคร้าย ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ณที่เดิม เป็นเครื่องเตือนใจให้ผู้ที่ผ่านไปมา ได้ระลึกถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้น และตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต ทั้งของมนุษย์และสัตว์ กาลเวลาอาจผันผ่าน ฤดูกาลอาจเปลี่ยนแปลง แต่เรื่องราวของช้างเมาสุรา และความผิดพลาดของพระสงฆ์ที่นำมาซึ่งบทเรียนอันล้ำค่า จะยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน ตลอดไป และในทุกๆครั้ง ที่สายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เสียงกระซิบแผ่วเบา คล้ายเสียงร้องของช้าง ยังคงดังก้องกังวาน อยู่ในหัวใจของผู้ที่เคยได้รับรู้ ถึงเรื่องราวความเมตตา และความผูกพันอันแสนงดงามนี้ เป็นการจบเรื่องราว